เดี๋ยววันนี้จะพาไป Supermarket ที่สิงคโปร์นะคะ เราจะมาดูกันว่าค่าครองชีพของที่นี่เนี่ย
Story one.
แพง แค่ไหน หรือจริงๆแล้วอาจจะไม่แพงเลยก็ได้นะ
ปกติเวลาที่อิงจะไป เอ็ม อาร์ ที หรือว่าจะไป Supermarket นะคะ อิงก็จะเดินไปเพราะว่าห่างจากที่บ้านเนี่ยประมาณ ห้า นาทีค่ะ เวลาจะข้ามไปอีกบล็อกหนึ่งนะคะ ก็จะมีไฟให้เรากดข้ามถนนด้วย ทั้งๆที่เป็นถนนเล็กมากเลยนะ เป็นเลนเดียวไปกลับ มาถึงแล้วนะคะ Supermarket ที่นี่เนี่ยเขาจะอยู่บริเวณเดียวกับ เอ็ม อาร์ ที เลย พอเราเดินไปข้างหลังหน่อยเนาะ ก็จะมาถึง Supermarket ที่ชื่อ Fairprice ค่ะ อารมณ์คล้ายๆ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่บ้านเรา ก่อนเข้ามาเราก็ต้องเตรียม คิว อาร์ Code ค่ะ สแกนว่า โอเค เราได้เช็คอินที่นี่นะ เวลาเกิดโควิดอะไรขึ้นมาเขาจะได้ตามถูกเนาะ สินค้าส่วนใหญ่ของที่นี่นะคะ เขาจะนำเข้ามาค่ะ อย่างส้มอันนี้มาจากอียิปต์เนาะ ขายเป็น สิบ ลูกนะคะ สามจุดเก้าห้า เหรียญ หรือประมาณ เก้าสิบห้า บาทไทย มะขามจากประเทศไทยนะคะ ห้าร้อย กรัม สี่จุดหนึ่งห้า เหรียญ มะม่วง สอง ลูก สาม เหรียญ มะม่วงน้ำดอกไม้ของประเทศไทยนะคะ สาม ลูก สามจุดเก้า เหรียญ สับปะรดขายเป็นลูกนะคะ ลูกละ สองจุดแปดห้า เหรียญ มะพร้าวน้ำหอมของประเทศไทยค่ะ หนึ่ง ลูก สองจุดเจ็ดห้า เหรียญ ส่วนมะพร้าวที่แกะแล้วพร้อมทานนะคะ ก็จะแพงหน่อยค่ะ หนึ่ง กล่องเนี่ย สาม เหรียญ แอปเปิลยักษ์นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ลูกใหญ่มากๆ ใหญ่เท่ามือเลยนะคะ อันนี้เนี่ยขาย สอง ลูก เจ็ดจุดเก้าห้า เหรียญค่ะ อะโวคาโดนะคะ สี่ ลูก เจ็ดจุดเก้าห้า เหรียญเช่นกันค่ะ ที่นี่นะคะก็มีชุดต้มยำค่ะ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ย มัดรวมกัน เอาไว้ทำต้มยำต้มข่าไก่ไว้ได้เลยนะคะ หนึ่งแพ็คเนี่ยราคา หนึ่งจุดเก้าห้า เหรียญค่ะ เห็ดนางรมจากมาเลเซียนะคะ แพ็คละ หนึ่งจุดสอง เหรียญ เห็ดเข็มทองก็ขายเป็นแพ็คเหมือนกันค่ะ แพ็คละ หนึ่งจุดสองห้า เหรียญ เนื้อของที่นี่นะคะจะขายแยกเป็นแพ็คค่ะ อย่างอกไก่ สามร้อย กรัมเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า เหรียญ แต่ถ้ามีการค้างคืนไว้จากเมื่อวานเนาะก็จะมีการลดราคาลงค่ะ ไข่ไก่ไซส์ L นะคะ สิบ ฟองเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง เหรียญค่ะ แต่ถ้าเป็นแพ็คนะคะ สามสิบ ฟองอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งห้า เหรียญค่ะ ข้าวเหนียว สองจุดห้า กิโลกรัมนะคะ อยู่ที่ หกจุดหก เหรียญค่ะ ข้าวกล้องจากประเทศไทยนะคะ ก็จะแพงหน่อยค่ะ เก้าจุดแปด เหรียญ ข้าวตาฉัตรของประเทศไทย สิบ กิโลกรัมนะคะ ราคา สามสิบเอ็ดจุดสอง เหรียญค่ะ น้ำปลาทิพรสจากประเทศไทย เจ็ดร้อย มิลลิลิตร นะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เหรียญค่ะ กะทิอัมพวาจากประเทศไทยนะคะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หนึ่งจุดเก้า เหรียญค่ะ ถ้าเทียบกับกะทิกล่องอื่นๆนะคะ ก็จะเห็นว่าของประเทศไทยเนี่ยแพงกว่าเป็นเท่าตัวเลยนะ แบรนด์อื่นๆ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด แบบนี้นะคะ ส่วนแป้งก็จะมีหลายชนิดนะคะ ราคา หนึ่ง กิโลเนี่ยไม่เกิน สองจุดห้า เหรียญค่ะ การชำระเงินจะมี สอง แบบนะคะ คือชำระกับพนักงานแคชเชียร์ และอันที่สองเนี่ยคือเป็นเครื่องให้เราสแกนเอง จ่ายเอง เอาของใส่ถุงเองนะคะ ทำเองทั้งหมดเลย
เนื่องจากว่าสิงคโปร์เป็นเกาะใช่ปะ ก็เลยจะมีอากาศแปรปรวนบ่อย คือประมาณว่าสักยี่สิบนาทีแดดออกเปรี้ยงๆอะไรเงี้ย แต่ว่าหลังจากนั้นคือฝนตกห่าใหญ่เลยนะคะ รัฐบาลเขาก็เลยทำทางเดิน แล้วก็มีกันสาดหลังคากันฝนให้เราด้วยนะ คือแบบถ้าออกบ้านมาแล้วลืมร่มเนี่ย ไม่ต้องกังวลว่าจะเปียกนะคะ ก็แค่ต้องเดินอ้อมออกกำลังกายเพิ่มอีกนิดหน่อย ก็จะถึงบ้านได้อย่างปลอดภัย
ค่าเสียหายวันนี้ซื้อมาสี่อย่าง จ่ายไปเจ็ดเหรียญ คือตั้งใจจะทำต้มข่าไก่กินที่บ้านอะ อยู่ต่างประเทศบางทีมันก็คิดถึงอาหารไทยนะ อืม